ดีแล้ว แล้วเขาตัดสินใจทำลงไปแล้ว ถึงจะพลาดมา เขาก็ยังภูมิใจว่าเขาเป็นคนตัดสินใจทำเองนะ เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่ผมเลือกสำหรับผมนะ สิ่งที่ผมเลือกแล้ว ผมคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับผมแล้ว ถ้าผมเลือกอย่างอื่น หรือเลือกตามคนอื่น มันอาจจะไม่ดี มันอาจจะไม่ถูกใจผม ถึงมันจะผิดจะพลาด ผมก็ยังภูมิใจว่าผมเป็นคนคิดเอง ทำเอง เนาะ <coughs> เข้าใจเปล่า ก็เหมือนกันนะ ลุงก็เหมือนกัน ถ้าเขาคิดพิจารณาเพื่อจะทำเอง มันก็เป็นความคิดของเขา สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้กำลังใจ แล้วหาแนวทางร่วมกัน ว่าเราจะทำไปยังไงต่อ แค่นั้นเอง มันไม่ใช่ว่าจะต้องมาสั่งว่าต้องทำนั่นต้องทำนี่นะครับ ถ้าไม่ทำตามแล้วก็ไม่พอใจ นั่นแหละครับ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากให้ทำนั่นทำนี่ก็ต้องมาลงมือทำเอง ต้องเป็นคนลงมือทำครับ นะ <laughs> สั่งให้ชิดอาบน้ำโชว์ แม่น้อยจะด่าหนูนะ ให้ใจเขาไป เขาเหยียบอย่างคัก เป็นไผกะเจ็บ แม่นครับ ลุงบ่นอะไรเนาะ ว่าซั่นว่า สาระ สาระ <laughs> พูดสู่ฟัง เว้าให้ฟัง <coughs> เพราะว่าคนเรานั้นน่ะ แม่นแล้วชิด มีคนน้อยใจลุงอยู่ตอนนี้ อันนั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณา บางครั้งผมก็มีน้อยใจลุงเนาะ อยู่ด้วยกันมาไม่รู้ปีกว่าๆ แล้วนะครับ ไม่เคยให้ถูกสักงวด คนอื่นน่ะไม่ได้อยู่ด้วย ถูกจัง สะกิดกันสักหน่อย งวดนี้ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ นี่แหละ น้อยใจตรงนี้แหละ โชคลาภไม่เคยจะมี โชคลาภไม่เคยจะได้ เหงื่อบ่ออกดาก บ่ได้ดอกเงินเขาอะ <laughs> แม่กะจิเบิ่งว่าซั่นว่า สาระมาไปละง่วงว่าซั่นว่า เนาะ อยู่นำกันมาเป็นปีแหม บ่เคยถืกนำเขาเจ้าจักเทื่อ <laughs> เว้าอีหลีเด้ แล่นถ่ายคลิปจนเหงื่อออกดาก ค่อยสิได้เงิน <laughs> เอาไข่ดาวมาส่งด้วยนะ สั่งไปนานแล้วว่าซั่น นั่น เดี๋ยวเป็นประเด็นอีกว่าซั่น ฮะ เป็นประเด็นหยังอีก ก็อยู่นำลาวมาเป็นปีนะ ผู้อื่นน่ะ โอ้ย ถูกหวยบ้านลุงอีกแล้ว บัดยามซื้อบ้านเลขที่ลาวมันบ่ออกอีติ พวกเจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่ พวกเจ้าเข้าใจความรู้สึกข่อยบ่ เอา ข่อยอยู่มานี่เป็นปีกว่าแล้ว เอา บ่เคยถืกเลขจักเทื่อ ผู้อื่นน่ะซื้อบ้านเลขที่ลาวยามใดถืกยามนั้น ซื้ออายุลาวยามใดถืกยามนั้น ซื้อ พ.ศ. เกิดลาวยามใดถืกยามนั้น ซื้อวันเกิดลาวยามใดถืกยามนั้น ข่อยซื้อยามใดมันบ่ออกจักเทื่อ พวกเจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่ พวกเจ้าเข้าใจความรู้สึกข่อยบ่ <laughs> ข่อยน้อยใจลาวหม่องนี้แหละ <laughs> ไปถึงดากได้ไงซั่นนะ เฮ้ย พวกเจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่ ข่อยก็น้อยใจลาวคือกัน <laughs> โอ้ย ข่อยละงึดหลาย อยู่นำกันมา จักบอกมาแล้วข่อยมาเครียดคักแท้ <laughs> ไม่เข้าใจว่าซั่นวะ <laughs> ข่อยละเครียดคักแท้ ปีกว่าแล้ว ซื้ออายุก็บ่เคยถืก ผู้อื่นซื้อก็ถืกเอา ถืกเอาแท้ ว่าถามแหน่ ทะเบียนรถน่ะ ข่อยขี่มาจักว่าจักรอบ ข่อยก็ขับมาแท้ๆ ข่อยคือบ่ถืก ตอนข่อยซื้อมันคือบ่ออก ข่อยถามแหน่ <laughs> มาแล้ว 4,300 <coughs> เออ เข้าใจ พวกเจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่ ข่อยก็น้อยใจเป็นคือกันเด้ เอา เออ มุดมัดเถอะชิด เออ พวกเจ้าเข้าใจ พวกเจ้าเข้าใจ ข่อยแสบหูไว้อ้ายว่าซั่น พวกเจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่ เอา พวกเจ้าเข้าใจความรู้สึกข่อยบ่ เดือนหนึ่งมันมีสองงวด เออ <laughs> วนออกแต่อยู่หั่นล่ะ วนออกแต่อยู่บ้านกกอกกับบ้านพ่อใหญ่พลนั่นน่ะ เออ ข่อยละงึด เออ ข่อยซื้ออยู่เด้ มันบ่ซื้อนำเขาเจ้าเด้ ตอนข่อยซื้อมันบ่ออก <laughs> คนบ่ ก็ย้อนว่านี่แหละ ถ้าเหงื่อบ่ออกดาก มันบ่ได้ดอกเงินเขาอะ เออ แล่นถ่ายคลิปจนเหงื่อออกดาก <laughs> ส่ำนี้แหละ นอนแล้ว จ่มให้ลาวส่ำนี้แหละเด้อ <laughs> ข่อยถูกประจำ อย่าสิตอกย้ำปานนั้น